ช่างยนต์ ความเคารพ
สวัสดีครับ
เพลงประจำสถาบัน
เพลงประจำสถาบัน
เพลง
ชาชาอีเอ็ก
ของ
ออโต้
ของ
ออโต้
3 4 5 6 7 8
มาดูช่องงามเบ่งบานสลายงามตา สุขใจเพลินตายามมองและดูซึ้งใจ มาดูเบ่งบานเหมือนดังหัวใจของเราทั่วไปเพราะเป็นดอกไม้ประจำอยู่ในใจเรา เทคโนโลยีตะวันออกอันลืองาม รางวัลนี้งามคือความภูมิใจของเรา เกิดจากพลังและใจเราจึงก้าวไปถึงดาวใจก็ไม่เบาที่ได้รางวัลนี้มา ลองเดินร้องเพลงให้พร้อมกัน ปล่อยใจสุขสันต์ล่าเริงทุกคนเถิดนา ผู้ชายก็นิ่งผู้หญิงก็งามสุดโสภา ทางประดูบานสวยงามบาดตาถึงใจ มาดูยามเช้าเบ่งบานสลายงามตา สุขใจเพลินตายามมองและดูซึ้งใจ มีดอกเบ่งบานเหมือนดังหัวใจของเราทั่วไปเพราะเป็นดอกไม้คู่ใจคู่สถาบัน ลองเดินร้องเพลงให้พร้อมกัน ปล่อยใจสุขสันต์ล่าเริงทุกคนเถิดนา ผู้ชายก็นิ่งผู้หญิงก็งามสุดโสภา ทำประดูบานสวยงามบาดตาถึงใจ มาดูยามเช้าเบ่งบานสลางามตา สุขใจเพลินตายามมองและดูซึ้งใจ ที่ดอกเบ่งบานเหมือนดังหัวใจของเราทั่วไปเพราะเป็นดอกไม้คู่ใจคู่สถาบัน
หมดจัดแถว จัดแถว จัดแถว หมดความเคารพ
ขอบคุณครับ
ตบมือเลยครับ แต่ตอนแรกเราได้รับข้อมูลว่าคนที่นำด้านหน้าเนี่ยจะไม่ใช้กุญแจนะครับจะใช้แฮนด์มอเตอร์ไซค์ พอดีไปถอดไม่ทันนะฮะ ก็ สนุกสนานพร้อมเพรียงกันดีนะฮะสำหรับ ช่างยนต์นะครับก็เป็นหนึ่งในเพลงประจำสถาบันของเรานะฮะอันนี้เพลงน่าจะเป็นเพลงชาชาชาอีเทคนะฮะ